มาสิพ่อเฮ็ดให้มา
สบายดี สบายดีพี่น้อง โอ้ย อยู่บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย กลางเว็นอากาศร้อนโลด มดขึ้นมาตึกลูก หุบหน้าหุบหลังอยู่ เป็นแบบนี้สิได้ดีพี่น้อง ตายแล้ว อุกอั่งเด้ พัดคนน้อยซ้ำ มดมันหอมได้พี่น้องเอ้ย หอมจู๋หอมนม กลางคืนน่ะพออยู่ อากาศเย็น อันตอนเช้าตกเพ เที่ยงตก บ่ายมาแล้วอยู่ก็บ่ได้พี่น้อง หั้นเด มันสิตกแตกของแม่ โอ้ย เฮาบ่ได้ปูกะโหลเด้พี่น้อง มดขึ้นมา โอ้ย ขี้ฝุ่นก็ขี้ฝุ่น หากะหุบออกมาแต่ในพี่น้อง อันตรายแฮง โอ้ย อุกอั่งกระใจบาดนี้ สิไปอยู่ไส คันสิหุบขึ้นหุบลงอยู่ลุ่มก็อยู่ลุ่มก็ฮ้อนมาฮ้อนพี่น้อง ขึ้นไปในเฮือนทางนอกเฮือนนอกน่ะก็เย็นโพด คิดไว้อยู่พี่น้อง คิดไว้แต่บ่ทันได้เกิดพู้น สิได้เด้วะ เกิดลูกมานี่สิอยู่ไส ขึ้นมานี่มดตึกหัวแท้ๆ แม่นอีหลี อุกอั่งถ่าอยู่ สบายดีพี่น้อง นมแม่มาแล้ว ใส่เสื้อโซนแม่กะ อุกอั่งเลยพี่น้อง อยู่บ่ได้แล้ว ตายแล้วบัดนี้ มันหอมเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยนี่นะนี่ ตายแล้วลูกข้อย สิอยู่จั่งใด พอได้อยู่แต่กลางคืน กลางคืนอากาศมันเย็นแล้วไคแน่ คันฮ้อนฮ้อนแล้ว โอ้ย บ่ได้ ยังมันฮ้อนอยู่แฮงกะเต็ก มีแต่มด ตายแล้วนี่ ซอกยังเขาเมื่อยขีดแล้วเอาบ่อยู่ สิเอามาขีดอยู่พี่น้อง สิเอาซอกมาขีดมาหยังอยู่ เอามันบ่อยู่ก็ว่าบ่เป็นแล้ว อยู่กับมดแบบซี้แหละ บ่ได้ยอมตื่น เอาอันปลุกกินนมก็บ่ตื่นกลางเว็นนะ มาดูด ดูดก็ดูด หลับตา หลับตาแล้ว แล้วก็อิ่มแล้วก็นอนต่อ กลางคืนนะ ลุกมากินนมอย่างเดียว กินบ่จักอิ่มบัดนี้ ให้นอนบ่นอนได้บัดนี้ กินอิ่มก็บ่นอน ตาใส่บ่งหมองอยู่ แม่ผู้อยากนอนนี่ติแหละ ลางเทื่อเพิ่นผัดย้านเพิ่นเอี้ยเพิ่นหยัง คันเอียพัดออกทางปากทางดังผู้เพิ่นน่ะ พัดคันกินนมแม่พัดบ่แล้วอีกกลางคืนกะ กลางเว็นนี่พัดพออยู่กินแต่นมแม่ โตลูก พี่น้องเอ้ย ตายแล้วลูกข้อย มันสิบ่ได้เป็นหนี้เวียดคือเขาอีกบ่ คิดหอมๆ เหาะอยู่เดี๋ยวนี้นะ ตายแล้ว อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มดก็มดอีหลีอีหลอ ปลุกลุกมากินกะดูดได้แหละ บ่ได้มืนได้ตานะ กลางเว็นนี่อิ่มบ่อิ่มก็บ่สน นอนอย่างเดียว จักอิ่มบ่อิ่มกินนะ นอน มืนตาก็บ่ขึ้น มืนตาก็บ่ได้ขึ้นได้นี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู 4 คืนสะบือเพิ่นหล่นพี่น้อง ถีบออกแล้ว ถีบออกแล้ว น่ะ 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 ดู เบิ่งหน้ามันพี่น้องเอ้ย ปงเพิ่น ก็หมูดิดกัด พี่น้อง โชว์ลูกอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ก็ยังเจ็บแผลพี่น้อง ยังอันไปไสบ่ได้ซ้ำ กะคลิปบางเบาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากแผลดีขึ้นไปคล่องแคล่ว ย่างคล่องแคล่วก่อนจั่งสิจัดให้ ตอนนี้เขาลงไปตึกปลาพี่น้อง เสียดายจ้อยๆ สิเปลี่ยนเสื้อให้นาง จะเปลี่ยนเสื้อให้นางอยู่พี่น้อง เอ้ย ตื่นมาแล้วก็กิน กินนั่นเป็นชั่วโมง สมนอนและนอนบ่กิน อันนอนน่ะก็ปลุกกินน่ะก็ยากยาก หัวนมน่ะก็บ่เข้าปาก กะเพิ่นซินหัวนมอันนั้นเด้ เพิ่นซินหัวนมอันป่อง เพิ่นซินเต้านมกล่องพุ้น เพิ่นบ่ซินเต้านมแม่ นมแม่หากะมามื้อคืนนี้ หากะได้ดูดแน่ มันคือไผวะ มันคือไผวะ สะบือกะหล่นแล้ว สะบือหล่นแล้ว จักหน่อยแม่เอายาแหล่ทาให้เด้อ ยาแหล่ซื้อมาเดียวเรียบร้อยพี่น้อง หากะเห็นเพิ่นมืนตาบ่ มีแต่หลับ แม่ถ่ายแต่ละเทื่อมีแต่หลับ ลาวอยู่ไสหลับ มดเอ้ย อีสินจุ่ม อีหยังเกาะ
ไอ้ต้นกะสวนมัน เพิ่นว่ามันไอ้ต้น โอ้ งาม
กับตัวเองไอนะ ไอแล้วมันเคืองบาดนะ
ไอแล้วมันอันนั้น
เออ ไอแล้วมันโยโย่ลง ไอก็ไอเดียวได้กลางคืนนะ กินยาอัดเข้าไป 2 เม็ดคืนนี้ ป๊าดโธ่ มันสิเป็นอันอื่น
แม่นดินดาราอยู่ไหนร้อย
ทุยา
ทุยาลูก
ทุยาปะลุงเอาไว้
อ่ะ ทุยาไว้ ทุยาไว้ ทุยา
ทุยาดู
สบายดีพี่น้อง เอาทุยาลูกหล่ะ
เบิ่งเฮือนป้านะ อยู่ก็บ่ได้ แฮงเต็กหอมจู้หอมนมนะ มดขึ้นมานะ
เอ้ย โอ้ย มืนตาไว้เลย
คันน้องใหญ่กว่านี้ก็สิฮุบขึ้น คันป้าแข็งแฮงก็สิฮุบขึ้นฮุบลงอยู่ลุ่มพู้นแหล้ว บ่ได้อยู่ดอกอยู่เทิงกลางเว็นนี่นะ
มันฮ้อน เห็นจังได๋ก็อยู่
อ๋อ บ่ได้
เฮือนอีมดแล้วจักหน่อยนี่
อยู่บ่ได้จักดี้
มันฮ้อน
มาป้างับไว้มา
งับไว้ งับไว้
ฮ้อน
อย่าเข้า อย่าเข้า
เออ เข้ารถนะ แน่
แน่
แน่ บาดนี้ เปิดน้องเปิดเข้าอยู่นี่แหละ มาเบิ่งดูเอ้ยนี่
อ่ะ ทุยานะแม่ลูก
ทุยาดู
อ่ะ ทุยา
มึงดูเอื้อยนี่
มันให้เอื้อยนะลูก นี่
หน้ามันน่ะกลัวหน้ามึงแหละ
หน้ามันนะลูก
ก็สินานเซานั่น เฮาไอเฮ็ดให้มันเคืองบาดเคืองแผล
แม่นน่ะ มาเลย น้ำนมแฮงเลย
แฮงเติบไปเด้ ได้กินแล้วเด้นี่ หากบ่อิ่ม บ่แล้วนี่นะ บ่แล้วนี่ คืนนี้นั่น ความฮู้จักนะ เต้ามีสองเต้าหั่นเด้ เคยให้เพิ่นกินแต่เต้าน้อยๆ นะ เอาเต้าใหญ่มากินน่ะบ่ได้หลับ หลับคาเต้านะ เอาเต้าน้อยมานั่น โอ้ย แม่ก็เฮียนว่าสิให้เพิ่นหลับคาเต้าแม่แน่ บ่อยากให้กินนมอันนั้นนมมาเลยกะ มันยังกินบ่อิ่มปานใด ยังบ่เต็มปานใด ป้ามันอยู่หั่นแหละ
โอ้ย อ้าไว้ลอย เห็นละสาวมาจับละอ้า
อยาก โอ้ย อยาก
แล้วอยากบ่ลูก หน้าคือแดงบ่เลยลอย โอ้ย หน้าอีลอยเป็นหยังคือแดงเห็นหรอ ฮะ
ฮ้อนบ่
เฮ้ย
เมื่อคืนนี่ ผู้เนาะ ของ 12 โมง ตี 1 จน 1 โมง ผู้กูจะได้นอน 12 โมงอยู่นะ เสียงผู้เขาเติมตาม เติมตาม เติมตาม เพิ่นไห้ เตอ อยาก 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 อยาก
มดเอ้ย ออกมาไหมลูก น่ารักเครื่องเล่น
จน 4 คืนน่ะ น้ำมอมจนได้มา สะบือก็จังได้หลุด
โอ้โห หลุดเลย
หลุดเลย อยากเลยพี่น้อง เอาให้กินก่อนเด้อ ให้นางไห้ก่อน อ่ะ ไห้ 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 ไห้ก่อน แม่จังให้กิน ไห้ก่อน ไห้ก่อน บ่ไห้เลยมันง่ายโพด เออ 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 มา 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 บัดนี้ มา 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 เออ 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 เอาพี่น้อง โอ้ย ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไอ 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 จะเป็นอันอื่นแหละ <coughs> โอ้ย